วันนี้เราก็พบกับช่องน้ำฟ้าน้ำพิ้ง ชาแนล วันนี้มันเป็นวันเกิดแม่หนู หนูก็เลยจะมาปล่อยนกทั้งสี่ตัว ให้
กลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะนกทั้งสี่ตัว
โอเค เราไม่ต้องขังแล้วนะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะจ๊ะ
เรียน่ารักค่ะ
บาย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 
บ๊ายบายนะเฮ้ยแม่
อ่ะน้ำฟ้าพูด
อะไร
พึ่ง
ไม่เป็นไรมัน
เฮ้ยอันนี้นะ
เอามาเปิดดิเอามาตรงนี้
เปิดไม่จะ
ไม่ออก
ไป อืมไปเร็ว
ไม่ออก
ไป
ไม่ไปอ่ะ
มันไม่ไป
อืมไป
มันไม่ไป
เอาเอาไม้มาแล้ว
ไม่ไม่ต้อง
มาเขี่ยไม่จะตีมันมาเขี่ย
ไปเลยเร็วๆ
เดี๋ยวเฮ้ยมันจะไปแล้วมันก็ไม่ไป
จะไม่ยอมไปสักทีเนี่ย
เฮ้ยไป
ไปแล้ว
เอ้ยไปแล้ว
แล้วไปแล้ว มันไม่มันก็ไปแล้วแหละเฮ้ยแล้วตัวพี่ของพี่ฟ้าอยู่ไหน ก็ทางนู่น มันไม่ออกว่าฉันมันไม่
ไม่เอาไม่ยอมออกอ่ะ เอ้ามันบินทำอะไรของมัน
ไม่
กระจังบายบายบายใจดี
มันไม่มีแรงกันว่ะ
อืมเดี๋ยวมันก็ปรับตัวได้
ที่จริงเราก็ไม่ต้องปล่อยเพราะว่ามัน
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ปล่อยนกไปแล้ว ฮะ
ก็เสียใจแต่อยากให้มันไปอยู่ที่
ก็ ใจ มันจะบิน
ของมันแล้วอะค่ะ
แล้วที่จริงหนูก็อยากอยู่กับมันก็นอนหนูก็จะร้องไห้
ปล่อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ต้องร้องค่ะ เขาปล่อยเขาเป็นอิสรภาพแล้วเนาะ ไม่ต้องไปกักขังเขา เราเลี้ยงเขามานานเท่าไหร่แล้วคะ ประมาณ สองเดือนได้เนาะ ไปค่ะ
คือถ้าถ้าที่จริงหนูก็ไม่อยากหนูก็ไม่ได้อยากเลี้ยงนะคะแต่พี่หนูอยากเลี้ยงหนูก็เลยต้องเลี้ยงด้วย
นะคะ
นั่นมันก็ไม่มี มันก็ไปมีชีวิตรอดของพวกมันนะคะ
จะเดินไปไหนอะ
ไปดูอีกตัวไง
ไปดูด้วยไปไปดูอีกตัวกัน
วิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
ฮะ
จะมีพึ่ง ต้นนี้ไหมถัดไปตรงเกาะตรงกิ่งนั้นอะ
อ๋อ
ต้นนี้ ตรงเกาะอีกเลย
มันไม่มากินแต่มันก็มาอีกอะ
อยู่ตรงไหนคะ
นู่น นู่นนู่นกับนี่
แล้วก็ไปกับตัวตัวอีกตัวตัวสีขาว
อยู่นู่นนะคะ ยังไม่ไปไหนค่ะ แต่เอาวางอาหารเอาไว้ให้แล้วกับน้ำ
ตัวเมีย
เรียกเพื่อนส
อาจารย์ เฮ้ยแม่เฮ้ยได้มา
ิ
อะไร
ออก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด
กด subscribe
subscribe ให้ช่องน้ำฟังน้ำพิง Channel ด้วยนะคะ
ช่องน้ำฟ้าน้ำพิงชาแนลด้วยนะคะ
บ๊ายบาย